อ่าในวันนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมเนาะได้มาทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวของโพสต์ IG ตัวเองกันสำหรับใครที่อยากจะให้โพสต์ IG มียอดไลค์เพิ่มขึ้นมาหรือว่าอยากให้โพสต์ของ IG มีการมองเห็นที่ดีมากขึ้นลองมาดูและทำตามกันไปได้ไปไปง่ายโดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะง่ายให้เราโดยเข้ามาในเว็บไซต์นี้เลยเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์แปะไว้ให้ในส่วนคอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อใช้งานและทำการตามไปไปได้ และพอได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ อ่าดูหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลและหัวข้อตามที่เขาได้กำหนดกันไว้แบบนี้เลยเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันไปได้ไปไปง่าย หรือใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากจะสมัครผ่านแต่คลิกที่ตรงด้านบนนี้ก็ได้เนาะเพื่อให้ได้เป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail หรือใครที่สมัครกันไปเสร็จแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วแต่ย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย อาแล้วก็ทีนี้เราจะได้ย้อนกลับมาเอ๊ยไม่ใช่ย้อนเนาะเราจะได้เข้ามาที่ตรงเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้โดยมีหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาเลือกใช้งานมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยเนาะให้กับเราได้มาทำการในจุดต่างๆด้านนี้และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกอาจจะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินหมดกันไปแล้วจะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่เขาว่าเติมเงินโดยหน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆแค่เพียงได้เข้ามาก่อนแล้วก็ทำการกดเข้าไปที่คำว่าช่องทางกันก่อนเลยแล้วทีนี้เขาก็จะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้เราได้เลือกเติมเงินกันประมาณนี้สี่ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ผ่านตู้ธนาคารจะเป็น True Money Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money ก็ถ้าว่าเรารู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไร เลือกกันไปในห้าช่องเอ่อในสี่ช่องทางนี้แล้วไปทำการเติมเงินกันได้เลย หรือถ้ามียอดเงินกันอยู่แล้วเติมเงินกันไปเสร็จแล้วแต่ย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้เลยเนาะ อ่ะอย่างในวันนี้เราต้องการที่จะทำการเพิ่มยอดในส่วนของไลค์ใน IG ของเรา เราก็ทำการกดเข้าไปในตัวแพลตฟอร์ม IG กันไปก่อนได้เลยเนาะ แล้วทีนี้ก็มาเลือกที่ตัวของหัวข้อหมวดหมู่เลยว่าต้องการจะเพิ่มอะไร อ่ะเรากดคลิกเข้าไป แล้วทีนี้หมวดหมู่เพิ่มยอดไลค์ก็อยู่ตรงนี้ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกประมาณนี้เลย เราก็เลือกกันได้เลยเนาะ อย่างของเราก็จะขอเลือกเป็นอันที่สองนี้ก็กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วได้ตัวหมวดหมู่ประมาณนี้ทีนี้ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็คือเรทราคาให้เราได้เลือกประมาณแบบนี้ เราจะขอเลือกเป็นอันข้างบนแรกนี้เลยเราก็กดคลิกเข้าไปเนาะ อ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่และบริการดีๆก็แค่ย้อนกลับมา ในส่วนของตัวโปรไฟล์เอ้ยไม่ใช่โปรไฟล์ในส่วนของตัวโพสต์จริงของเราก็ทำการคัดลอกลิงก์อ่ะดูขั้นตอนง่ายๆเลย กดเข้ามาที่สามจุดนี้เขาจะขึ้นแบบนี้ก็กดคัดลอกลิงก์กันมาได้เลย อ่ะมือถือก็ทำเหมือนกันเนาะพอได้ที่ของตัวโพสต์จริงกันแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็แค่ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่ะพอเราได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ก็ให้กดสองปื้อที่ตรงด้านล่างกันไปได้เลย อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ในการสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกประมาณนี้และในการสั่งซื้อเราสามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันไปได้แบบง่ายๆหากว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วโดยการกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่าดูการกดเข้ามาก็แล้วที่ประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณการแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้ประมาณแบบนี้ว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนของหลังจากที่ได้สั่งซื้อกันไปหรือว่ามีปัญหาข้องอะไรยังไงมาก็เข้ามาเช็คดูกันได้เนาะและสำหรับใครที่เข้ามาเช็คดูตัวออเดอร์แล้วออเดอร์เกิดมีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้องจะกดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าตั๋ว อ่าโดยการกดเข้าไปก็แล้วหน้าต่างของตั๋วก็คือหน้าต่างให้กับเราได้เอามาไว้แจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหากว่าใครที่เกิดมีปัญหาข้องอะไรยังไงเข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็ทำการพิมพ์หัวข้อลงข้อความเกิดมีปัญหาข้องอะไรยังไงก็พิมพ์กันไปเลยสำหรับจีไอสำหรับสองอย่างนี้ก็ทำการแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้แล้วหรือใครที่มีรูปภาพอยากจะแคปรูปภาพส่งให้กับแอดมินจะคลิกที่ตรงด้านนี้ก็ได้เนาะเพื่อเป็นการส่งรูปภาพไปให้กับแอดมินได้ดูหรือใครที่ทำการสั่งซื้ออะไรต่างๆไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อตามปกติกันไปเลยอยากจะย้อนไปดูยอดจะย้อนกลับมาก็ได้เนาะที่ส่วนของตัวหน้าต่างไม่ใช่หน้าต่างเนาะในส่วนของตัวโพสต์ IG ตัวเองว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาบ้างหรือยัง อย่างในตอนนี้เลยยอดคนเดิมก็จะเป็นที่สิบห้าเราก็มาลองที่หน้าจอกันไปดูเลย อ่าแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ได้ทำการซื้องานไปแล้วนะเราจะพูดจากเมื่อกี้นี้ตอนนี้ยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ IG เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะแล้วจากเมื่อกี้ของเดิมกันเลยสั่งซื้อกันไปก็มีอยู่ประมาณแค่สิบห้านี่เองแล้วแต่เราสั่งซื้อกันเป็นหนึ่งร้อยก็ขึ้นมาตั้งเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกันเลยเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เป็นขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยใครที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจจะเข้ามาทดลองใช้งานจะกดเข้ามาในลิงก์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อเข้าไปทดลองใช้งานทำตามกันไปก็ได้หรือจะได้เข้ามาใช้งานทำตามต่างๆกันไปแล้วอยากที่จะลองกดเข้ามาใช้งานหัวข้ออื่นเพิ่มเติมก็สามารถได้ลองใช้งานกันได้เลยเนาะตามที่ต้องการ แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเว็บไซต์หรือจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์ก็จะขอฝากอันไว้ในเพียงเท่านี้สำหรับใครที่สนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูหรือถ้าดูแล้วทำตามกันแล้วและรับชมจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณ